อ่าสวัสดีครับ อยู่ในรายการค้อนหน่วยคงเหมือนเดิมตามเคย วันนี้จะมาสอนวิธีการเติม Steam Wallet ในโทรศัพท์นะครับ ไม่ต้องเติมทางเว็บ แค่โหลดแอปมา ครับ เออเข้ามาใน Steam นะครับ อ่า เข้าไปที่รายละเอียดบัญชี แล้วก็ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายไปซื้อ Steam Wallet ที่เซเว่นหรือร้านเกมใกล้บ้าน และตู้บุญเติมทุกสาขา ครับ เข้ากดเข้าไปในเพิ่มเงินใน Steam Wallet รอไป และอย่าไปกดพวกนี้นะครับ ใช้บัตรเครดิต กดไปที่เปิดใช้รหัส Steam Wallet แล้วคุณก็ กรอกรหัสที่คุณได้มาหลังจากการซื้อ บัตร Steam Wallet ที่ เออ เออเซเว่นและร้านเกมนะครับ ก็กรอกลงไปแล้วกดดำเนินการอาจที่ใครเติม Steam Wallet ตอนแรกจะมีอะไรให้กรอก หลังจากเติมนะครับ มันจะยุ่งยากแต่ผมก็เติมไปแล้วแหละกรอกไปเสร็จแล้ว คุณต้องใช้อีเมลที่แท้จริงนะครับ ไม่งั้นมันจะซื้อเกมไม่ได้ ขอบคุณครับ และกลับมาเจอในคลิปหน้า ลาก่อน ผมคอสหน่วยคงครับ